หอมอร่อย เอกลักษณ์ขนมไทย กะทิอบควันเทียน ชาวเกาะ อัมพลฟู้ด
ไม่ว่าจะร้ายแรงแค่ไหน วันนี้มั่นใจแล้วค่ะ
หมดห่วงแล้วค่ะ ตอนนี้คิดแต่เรื่องขยายกิจการอย่างเดียว
100%自信を持ってタイで投資をすることができます。
ผมเชื่อว่านี่คือการสร้างความเชื่อมั่นให้ภาคธุรกิจและการลงทุน และที่สำคัญให้กับประเทศไทยครับ
รัฐบาลอยากให้คุณเชื่อมั่น เชื่อมั่นในการประกันภัยพิบัติ เชื่อมั่นในประเทศไทย กองทุนส่งเสริมการประกันภัยพิบัติ สร้างหลักประกันคุ้มครองไทยเมื่อเกิดภัยพิบัติ
พบกับดีว่าคาเฟ่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9:30 น.ทาง Voice TV
เปิดโลกแห่งการอ่าน แล้วจินตนาการจะขับเคลื่อนชีวิตคุณ
Can I steal a little love? Can I steal a little love? Cool me, honey, I'm on fire. To steal your love is my desire.
Cozy Living ตอบครบจบทุกไอเดีย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10:30 น.ทาง Voice TV
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
แลนด์แอนด์เฮ้าส์
กลับเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับ มีโพลเรื่อง corruption ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะไปเรื่อง 112มี ABAC poll นะฮะ ความคิดเห็นประชาชนต่อแนวทางการแก้ไขปัญหาทุจริต corruption รัฐบาลเนี่ยเขาประกาศใหญ่ว่าเขาจะปราบ
ครับ
corruption นะฮะ
ครับ
ซึ่งเขาก็ต้องทำในแบบในการทำการประชาสัมพันธ์ของการทำงานของภาครัฐ แต่ว่าคราวนี้ประชาชนเชื่อว่าอย่างไร 73.5%คิดว่าประกาศต่อต้าน corruption ของรัฐบาล จะไม่สามารถแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้ 26.5% เท่านั้นที่เชื่อว่าแก้ได้
ครับ
ครับ
65.8% คิดว่ารัฐสภาไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้ ขณะที่ 34.2% คิดว่ารัฐสภาเนี่ย
แก้ได้
ช่วยได้
อืม
รัฐสภานะฮะกับคอร์รัปชัน 51.2% คิดว่าองค์กรอิสระ
อืม
ไม่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้
โอ้
สอบตก
ตาย
48.8% คิดว่าช่วยแก้ไขได้
ครับ
ก็ครึ่งๆนะฮ
ครับ
ครึ่ง
ะองค์กรอิสระก็เป็นที่ที่พึ่ง
แต่แสดงว่าความเชื่อเครดิตความเชื่อเมื่อเราเทียบกับตอนที่มันตั้งองค์กรใหม่ๆเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้นะครับ
โอ้โหมันลดลงไปเยอะมากครับ
อ๋อสำหรับปปช.
นี่มันลดลงไปเยอะครับ
ครับ
นี่มันจะลดลงไปเยอะ
ผู้ตรวจเงินแผ่นดินอะไรต่างๆนะฮะโอเค
ซึ่งอันนี้เป็นคำถามที่น่าจะถามต่อว่าอะไรมันเป็นเหตุทำให้คนไม่มีความเชื่อมั่นมีน้อยแบบเกินครึ่งนะฮะที่ไม่มีความเชื่อมั่นกับองค์กรอิสระ
ก็ไปช่วยตุลาการพิลึกถ้า จะให้คำตอบ
ครับ
เลยคนเลยไม่เชื่อแล้วไง
ครับ
57.1% คิดว่าผู้ใหญ่ชนชั้นนำในสังคมไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้
ใช่
อ่า
อันนี้น่าเป็นห่วงนะอาจารย์
อันนี้นะ
ครับ
น่าเป็นห่วงนะ 57.1% เชื่อว่าผู้ใหญ่ชนชั้นนำในสังคมแก้ไม่ได้ด้วย แล้วจะเหลืออะไรเป็นที่พึ่งอ่ะ
ไม่มีละ ผมว่านี่คือมันแสดงว่าโพลเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมักจะถูกหาว่าคนไทยยอมรับคอร์รัปชันได้อะไรไหมแต่โพลนี้นี่มัน
มัน
ชัดเจนนะว่าคนไทยเนี่ยฉลาด คือมองออกหมดเลยว่าทุกฝ่ายเนี่ยมันเป็นยังไง
ไม่มีน้ำยาเลย
ฮะ คือ
หรือมันหรือทางออกเหลือทางออกอยู่ทางนึงครับคุณปลื้มก็คือว่าทุกคนมันก็ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมเองอ่ะคือเราจะรอให้ทุกคนขี่
ซึ่งโพลออกมาอย่างนั้นนะเพราะที่ผมอ่านใช่ไหมฮะ
ม้าขาวมาช่วยคงไม่ได้แล้วอ่ะ
แต่เดี๋ยวดูเหมือนจะมีบอกว่าอะไรนะฮะ รัฐประหารก็แก้ไม่
อ่ะ
มี
ได้
หน้าต่อไปนะฮะ 78.5% คิดว่าการทำรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาล
อ่า
ไม่สามารถ 78.5% นะฮะไม่สามารถ ช่วยแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้
ครับ
อืม
นะฮะ ผมดูวันศุกร์คุณสนธิก็ยังกระตุ้นคุณประยุทธ์ให้ทำรัฐประหารอยู่นะฮะ 80.3% คิดว่าการชุมนุมประท้วงขับไล่รัฐบาลก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้
ครับ
ไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้อาจจะปลุกกระแสขึ้นมาได้ 59% คิดว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยไทยๆ
อืม
ไม่สามารถแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้
โอ้โห
แม่งล่มสลายหมดเลย
เฮ้ย
นะ
ประชาธิปไตยประเทศไทยก็ล่มสลายไปกับชนชั้นนำด้วย
นะ
ไม่ มันฟังแล้วมันแย่ขนาดนั้นเหรอเนี่ย คือ
อืม
ตกลงหรือพูดง่ายคอร์รัปชันเนี่ยไม่มีอะไรปราบได้ใช่ไหมนี่คือสัญญาณ
อืม
message จากโพลนี้
ใช่
คือมันน่าสนใจหรือว่า
แต่ โพสสุดท้ายเขาน่าสนใจที่เขาบอกว่าอะไรนะ
ครับ
สุดท้ายเขาบอกว่า
มีอีกฮะ
มีอีก
มีครับ
58.8% คิดว่า สามารถช่วยแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้คือการประกาศการใช้งบประมาณ ให้คนในทั้งประเทศรู้ว่ารัฐบาลใช้จ่ายเงินกระจายไปให้ใครองค์กรใดบริษัทใดเพื่อประชาชนทั้งประเทศ
ครับ
จะได้ตรวจสอบ
จะได้ช่วยกันตรวจสอบ
อันนี้น่าสนใจก็นำมาสู่
ซึ่งอันนี้มันเป็นเนี่ยมันคือการที่ประชาชนมีส่วนร่วม
ครับ
ประชาชนตามตรวจสอบเองรู้เองกระทรวงนี่คุณใช้งบไปเท่าไหร่ปีนึง
ครับ
คุณใช้ได้เงินเดือนเท่าไหร่ที่เหลือนี่คุณไปใช้ทำโครงการอะไรบ้าง
ครับ
ฮะ
คุณจ้างบริษัทอะไรประมูลรับเหมาบริษัทอะไร
ครับ
อบตอบจ ทำอะไรจริงๆมันควรจะมีกฎหมายเลยนะว่าก็คือบังคับขึ้นเว็บไซต์กันให้หมด
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ให้เขารู้ว่าเนี่ยคุณจ้างเหมาทำโครงการอะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งรัฐสภาเนี่ย ตอบโจทย์ตรงนี้ได้นี่ใช่ไหมเวลาคุณมีข้อมูลเกี่ยวกับงบประมาณเนี่ย
รัฐสภาเนี่ยรู้ไม่หมดครับรัฐสภางบประมาณเนี่ยเขาจะเพียงแต่ว่างบลงทุนอันนั้นอันนี้แต่พอเวลาที่มันไปจัดจ้างแล้วเนี่ย
ครับรู้ไม่หมด ดูภาพรวม
มันต้องเป็นกระทรวงต้องเป็นหน่วยงานบริหารทั้งหมด
ๆครับ
ครับ
นะครับซึ่งมันควรจะขึ้นให้คนรู้
และ สำนักงบประมาณรัฐบาลเนี่ยก็ต้อง
ครับ
รายงานพวกนี้ออกมาแล้วก็
ครับรวมไปถึงหน่วย
ครับมันควรจะรายงาน
ประชาชน
งานการปกครองท้องถิ่นนะฮะและอันนี้น่าสนใจ50กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยกลายเป็นว่าประชาชนมีความตื่นตัวนะครับและอยากเข้าไปมีส่วนร่วมในการตรวจสอบด้วยตัวเอง
ออกมา คือย้อนไปดูเนี่ยผมว่าตลกมาก <coughs> เพราะว่าคนไม่เชื่อคุณยิ่งลักษณ์ไม่เอาเรียกว่าคนไม่เชื่อรัฐบาลฝ่ายการเมืองเนี่ยนะ
ครับ
70 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะรู้สึกจะ73
ครับ
ครับ
แต่ไม่เชื่อรัฐประหารมากกว่าอีก
ครับ
<laughs> รู้สึกจะ78ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ยิ่งไม่เชื่อม็อบ80เลยนะ
ฮะฮะ
ครับ
ไม่เชื่อว่าม็อบแก้ได้เนี่ย 80
ครับ แต่ผมมองอีกมุมหนึ่งผมมองว่าคอร์รัปชันเนี่ยมันถูกปลุกขึ้นมาให้เป็นผีให้คนกลัว
ครับ
อืม
แต่ไปมาเนี่ย คนกลัวไปกลัวมากลัวมากจนไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พยายามที่จะปราบผีนี้เนี่ย
ครับ ครับก็
มันก็พัง
เสียไปด้วยครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วผีมันไม่มีจริงไงฮะ
ครับ
คือมันก็มันคือผมรู้มันไม่ได้แย่เท่ากับที่คนคิดเพราะว่าปราบไปปราบมามันปราบไม่ได้สักทีเพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันมีอยู่ไง
ครับไม่เชิง
มันมีฮะมันมี
มัน
มีอยู่
แต่ว่า
มีเหรอ
ไม่เชิงว่าแบบไม่มีอยู่แต่ผมคิดว่า
สังคมไทยเชื่อว่าคอร์รัปชันมีแต่สังคมไทยเนี่ย ไม่เชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่มีโอกาสและจะไม่คอร์รัปชัน
มือ ครับไม่มี
อ๋อ
ไม่ว่าคุณจะเป็น
ใครมือสะอาดได้ตลอด
ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ชนชั้นนำมาจากไหนเนี่ย
ครับ ถึง
ครับ
พอมีอำนาจแล้วเนี่ย
ที่สุดแล้วก็มีผลประโยชน์ทั้งสิ้น
มันก็ผูกพันมันก็คอร์รัปชันไปทั้งสิ้น
ครับ
ครับ
อันนี้น่าสนใจฮะแล้วการฆ่าผีตัวนี้ก็คือถ้าประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเองก็จะเลิกกลัว
ครับ
นะครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ฝ่ายค้านนะฮะฝ่ายค้านตอนนี้เขาเคลื่อนไหวอยู่หลายๆเรื่องแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่เขาเรียกร้องให้รัฐบาลเพิ่มความโปร่งใสก็คือโครงการสัญญาการขายข้าวแบบ G2G นะฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้เมื่อวานนี้คุณชวนนท์โฆษกพรรคประชาธิปัตย์เขาก็พูดถึงโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลนะครับว่าที่รัฐบาลพยายามที่จะระบายข้าวเนี่ยขอให้มีความโปร่งใสมากขึ้น นะครับสัญญาที่ไปทำกับต่างประเทศนั้นให้มีความโปร่งใสมากขึ้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน เรื่องที่ฝ่ายค้านพยายามเน้นอยู่ที่ขอความโปร่งใส
ครับ
คือมันเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลในเรื่องที่เขาจะต้องเล่นเป็นประจำอยู่เพียงแต่ว่าผม
นอกเหนือไปจากเรื่องคลิป
เหมือนกับเปรียบเทียบว่าง่ายๆว่ารัฐบาลมีตัวช่วยอยู่ตลอดในเรื่องจำนำข้าว
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวก็พวกก็ว่าข้าวเน่าเดี๋ยวก็ว่าข้าวติดสารเคมีใช่ไหมโพสต์ออกมา
ครับ ครับ
ให้ถูกฟ้องทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนี่คือนี่เป็นตัวช่วยหมดเลย
เลยทำให้รัฐบาลดูดี
คือ รอดมาได้เรื่อยๆแต่จริงๆแล้ว
เพราะว่ามันมีฝ่ายที่ไปดราม่าจัดเกินไป
ครับ
เรื่องจำนำข้าวนี่เป็นจุดอ่อนนะ
มันจุด
ครับ
มันเป็นจุดอ่อนมากนะแล้วก็
อ่อนมาก มีเหลือไม่รู้กี่ล้านตันขายไม่ได้เนี่ย
ไม่ไอ้ที่เหลือขายไม่ได้แล้วจะจัดการต่อไปนี่ยังโอเคแต่การระบายข้าวที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าไปใช้วิธีที่ไม่เปิดเผยใช่ไหมฮะบอกว่าต้องทำลับอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ฮะ
เสร็จแล้วก็ชี้แจงไม่ได้เนี่ยแล้วถึงตอนนี้จะชี้แจงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยรัฐบาลพอเปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่จะชี้แจงไหมหรือยังไงมันก็กลายเป็นจุดอ่อนที่ตามมาซึ่งผมว่ารัฐมนตรีคนใหม่นี่ตัดสินใจยากนะ
ครับ
อืม
ว่าตกลงจะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาแบหมดเลยป่ะ
มาเปิดเผย ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้ว ถ้าบอกว่าแบร์แล้วมันเป็นยังไงล่ะ
ฮะ
คุณขายข้าว G2G จริงๆแล้วขายข้าว G2G เนี่ย แน่นอนมันก็ไม่ได้ขายข้าวสูงกว่าตลาดโลกอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมถ้าสูงกว่าตลาดโลกไอ้ประเทศนั้นเนี่ยที่ซื้อข้าวเราไปนี่โดนด่าตายเลย
ครับ
ครับ
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
นั่นก็เลยอาจจะต้องเป็นความลับหรือเปล่าฮะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าแล้วเขาตกลงอะไรกันคือมันมีการตกลงอย่างอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหม
น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่ง ครับ ครับ
ซึ่งมันจะเป็นชนักอยู่ที่รัฐมนตรีใหม่เองต้องรับมาแล้วก็ลำบากใจ
ครับ และส่วนหนึ่งก็เป็นพวก
อืม
ประเทศที่มาซื้อข้าว G2G ด้วยก็พยายามจะขอนะครับไม่อยากให้เปิดเผยเพราะว่ามันก็จะมีผลต่อเสถียรภาพต่อเกษตรกรในประเทศของเขาด้วยนะครับอย่างสมมุติว่าซื้อไป5ล้านตันอย่างเงี้ยก็คงไม่อยากจะออกไปบอกว่าซื้อข้าวจากประเทศไทยมาในฐานะสมมุตินะครับอย่างเช่นถ้าประเทศจีนเขาผลิตเองได้แต่ประเทศจีนอยากใช้ การทูตเพื่อที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือแบบนี้อาจจะแลกเปลี่ยนกับสิ่งอื่นนะฮะแต่ก็ไม่อยากให้ข้อมูลเหล่านี้มันออกไปสู่สาธารณชนของประเทศเขาเองเ
อืม
แต่รัฐบาลก็มีปัญหาจริงคือเรื่องนี้มันมีปัญหาจริงคือขุดคุยไปเนี่ยก็จะเจ็บ
พราะนั่นหมายถึงเสถียรภาพครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
แต่ว่าโอเคเนี่ยฝ่ายค้านก็ถึงได้จี้ตรงนี้อยู่ตลอดใช่ไหมครับผมคิดว่าจำนำข้าวมันเป็นเรื่องที่จะขึ้นต่อไปยังคงร้อนแรงอยู่
ครับ ครับ
ขณะที่ไอ้คลิปลับนี่จบแล้ว
อืม
ครับ
คลิปลับนี่จบแล้วเหลือหนังสือพิมพ์จะไม่กี่ฉบับที่ยังไล่ตื้ออยู่เห็นใช่ไหม
ครับ ฮะเจ้าเก่าฮะ
ครับ
ASTV นะฮะ
คุกพาแมวกลับมีไทยโพสต์นะครับแล้วก็ ATV ว่าไงนะครับ
HTV ยังเล่นอยู่
DSI จี้ประกันถอนไม่ใช่อันนี้
อันนี้คมชัดลึกฮะ
อันนี้คมฮะ
อ๋ออันนี้คมชัดลึก
แมเนเจอร์ยังเล่นเรื่องนิรโทษผ่านกระทรวงกลาโหมซึ่ง
ใช่แฉสามช่องนิรโทษผ่านกลาโหมกรรมาธิการเรียกสผบ.
ผมว่าฟังคลิปผิดผมฟังคลิปแล้วไม่มี ที่เขากฎหมายที่เขาพูดถึงเข้าสภากลาโหมเข้าใจว่าเป็นเรื่องพลเอกสุรยุทธ์ ผมฟังมันอยู่ในบริบทนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมคิดว่าเป็นกฎหมายปรองดองนั่นแหละ
ปองดองเนี่ยเหรอ
อืม
ใช่แต่ว่าเขาไม่ได้พูดชัดไง
ครับ
เขาไม่ได้พูดชัดว่าคือกฎหมายอะไร
อ๋อโอเค
อืม
แต่ว่าเราดูน้ำเสียงแล้วมันใช่เพียงแต่มันจบไปแล้วไง
ครับ
ครับ
มันจบไปแล้วก็มันก็ไม่เข้าแล้วนี่
ครับเขาก็คงไม่ทำแล้วฮะ
ครับ
<laughs> ไปหาวิธีการอื่น
พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมานะครับมีอาจารย์ศิโรตม์มาด้วยนะครับเรื่องเสวนา112เมื่อวานนี้ครับ
นี่คือคนที่เรานับถือ คนที่เชื่อมั่นในความคิด คิดถึงสิ่งที่อยากทำ คิดถึงพรุ่งนี้ที่ดีกว่า คิดทำความฝันให้เป็นจริง แล้วนี่มันความฝันเฟื่องหรือเปล่า เราคิดว่าไม่ใช่ เราจะอยู่เคียงข้างเขา ช่วยเขา สนับสนุนเขา ให้ทุกความคิดฝันของเขาเป็นจริง คิดได้ก็ทำได้ ธนาคารธนชาต
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่ม